สวัสดีค่ะ นี่ช่องวดี ชาแนล นะคะ ผู้ป่วยโรค SLE นะคะ หรือโรคพุ่มพวง ก็ทำช่อง เพื่อความสบายใจนะคะ ดูสิคะ สวยงามมาก อันนี้ก็มาเปิดภาพด้วยดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ จาก แพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ กุหลาบหินหรือกุหลาบดิน ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พูดตามระเบียบค่ะ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ความสมัครใจเนาะ สวยงามมากค่ะ ก่อนจะเริ่มคลิปก่อนจะคุยก็จะให้ดูภาพอะไรสวยๆงามๆก่อนเนาะ นี่ค่ะเป็นดอกแฝดเห็นไหมคะ <laughs> สวยงามมากค่ะ แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ สีเหลืองเห็นปะคะ สีเหลือง สีแดงแป๊ด อันนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรคะ เรียกว่า เผือก <laughs> เผือก เผือก นี่สีส้มค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มันร้อนนะ ต้องเข้าใจเนาะ ต้องอภัยกันในการแต่งตัว ก็อยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปข้างนอกด้วยสภาพอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาคุยกันค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกัน ลมมันก็พัดค่ะ เหมือนจะเย็นแต่ว่าไอแดดนี่จะร้อนมาก มาคุยกันซิว่า หลังสงกรานต์แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ก็ฟัง YouTube ค่ะ หลายๆช่องค่ะ ที่ฟังนะคะ ดิฉันก็เคยเอ่ยชื่อมาแล้วเนาะ ที่ฟังบ่อยๆก็คือป๋าหนุ่ย ฟังประจำนะคะป๋าหนุ่ยเทวดา จันศรี ฟ้าแอนแม็ก 10G พนมจิต พี่หลวงมาไกล ลุงมงคล ที่ฟังประจำมากๆนะคะ ฟังคือ ฟังเอาสนุกมั่ง ฟังเอาสาระมั่ง แล้วแต่นะคะ วันไหนเขาก็พูดสนุกสนุก วันไหนก็เครียด วันไหนก็ตลก อะไรก็ว่ากันไป ก็ฟังกันไปเนาะ เราอยู่เฉยๆนะคะ บางครั้งการฟัง YouTube เนี่ย มันฟังแล้วเราต้องคิดตามค่ะ ถ้าเราฟังแล้วบางช่องเนาะ ไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อเลยนะ ความรู้ ที่เราร่ำเรียนมา กับ การพูดการจา ก็คือคนคนหนึ่งอะเนาะ ยูทูบเบอร์ก็คือคนคนหนึ่งที่ได้รับ ความรู้ความอ่านทางด้านหนึ่งมา ความรู้สึกคือทุกคนมีความรู้สึกของตัวเอง มีความคิดของตัวเองเนาะ มันก็ไม่เหมือนกัน ก็ฟังเอาสนุกสนาน ฟังเอาสาระบ้าง สนุกสนานบ้าง ช่วงนี้นะคะ ก็เขาก็มี มันไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนี่คะ ไอ้บ้านสี่กอจะขึ้นศาลกันอีกทีก็ 1 มิถุนายนหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ รอฟัง มันก็ยังไม่ได้จบ แต่คิดว่าคงจบปีนี้นะคะ ศาลชั้นต้นเนาะ คิดว่านะ ดิฉันคิดว่า ก็ควรจะจบปีนี้ มันไม่ควรเยินเยอะไปเยอะแล้วอะ 3 ปีแหละ 3 ปีแล้ว ยังไม่ไปถึงไหน เบื่อที่จะตามเลยนะ บางทีเดี๋ยวนี้คือไม่ลุ้นไม่อะไรแล้ว ความสงสารเราก็หมดไปแล้วเนาะ มันก็สงสารกันตอนแรกๆ ตอนนี้มันกลายเป็นชินชานะคะ คือไม่มีอารมณ์ที่โอ้ยโหยหาสงสาร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีละ เฉยๆ เราฟังเฉยๆว่าถ้าไอ้คนทำจริงๆเนี่ย มันจะจบยังไง ชีวิตมันจะจุดจบมันจะจบยังไง จบสะสมกับที่มันทำไหม ทำกับเด็กคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่นั้น ศาลพิพากษาปุ๊บจบ และอย่าคิดว่าไม่ใช่ ศาลพิพากษาไปแล้วว่าคุณใช่ แต่ว่าจะ คือตอนนี้แค่หาเหตุผลมาจัดการกับคุณแค่นั้น บุญมี แต่บุญใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะ บุญมีค่ะ ได้ร่ำได้รวย ได้จับเงินล้าน ได้มีรถดีๆ บ้านดีๆอยู่ แต่ กรรมกำลังจะตามทันแล้วค่ะ ใกล้จะหมดบุญวาสนาแล้วนะ สูงสุดสู่สามัญ ถ้ามันเป็นไปอย่างนั้น วันหนึ่งคุณต้อง ถึงคุณอาจจะได้ถูกอภัยออกมาอะไรก็ตามนะ คุณก็อาจจะมาได้มาอยู่บ้านไม่มีฝาเหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่าถ้ามันเป็นจริงและสรุปว่าใช่ขึ้นมาเนี่ย ทรัพย์สินสมบัติ ทรัพย์สินศฤงคารที่ทำเอาไว้เนี่ย พยายามทำปลูกบ้านให้คนนู้น อะไรให้คนนี้ ซื้อรถให้คนนั้น อะไรเงี้ยค่ะ ถูกยึดหมดแน่เลยค่ะ ดิฉันคิดว่านะ คิดว่าอย่างนั้น คุณก็จะไม่เหลืออะไร ให้คุณไปผันเงินเป็นของคนนั้นของคนนี้โดยที่ไม่ใช่ของคุณเนี่ยค่ะ คุณก็จะไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ ถ้าเขามีการยึดจริงๆ เขายึดเขาตามสืบได้หมดค่ะ ทรัพย์สินที่เกิดทีหลัง คุณเป็นจำเลยเนี่ย เขายึดได้หมดเลย ไม่ต้องห่วง จะยักย้ายถ่ายถอนไปให้คนอื่น ด้วยพละกำลังของคุณ คุณไปซื้ออะไรไว้ตรงไหนเนี่ย เขายึดหมดแหละ ก็ถือว่าเป็นการฟอกเงิน ใช้นะ ก็คือส่วนใหญ่คนที่เขาฟอกเงินเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ตำรวจเขาไม่โง่ค่ะ ตำรวจไทยจริงๆแล้วไม่โง่ จริงไหมคะ จริงแล้วไม่โง่ แต่อาจจะมองไม่เห็นบางอย่าง มีอะไรบังตาบางอย่าง อันนั้นก็แล้วไป เจ้าหน้าที่ไทยไม่โง่ค่ะ ทุกอาชีพอะ ทุกอาชีพเหมือนกัน ดิฉันเชื่อก็คือเปาบุญจิ้นคนเดียวอะค่ะ <laughs> ก็คือมีแค่เปาบุญจิ้นในหนังอะค่ะ ที่ซื่อสัตย์ยุติธรรมขนาดนั้นอะ <laughs> สังคมสมัยนี้มันไม่ใช่แล้วอะ มันมีอะไรมาบังตากันง่ายๆ บังตากันจนมองไม่เห็นความจริงว่าเป็นยังไง ความถูกความผิด จะทำไงได้ล่ะคะ ในเมื่อกุรียุคขนาดนี้ ข้าวยากหมากแพง ทันแล้ว ดิฉันคิดว่า มันเป็นคำพูดเนาะ ข้าวยากหมากแพง เป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพง แต่ดิฉันทันซะแล้วอะ ทันข้าวยากหมากแพงแล้วทำไง รุ่นลูก รุ่นหลานเนี่ย รุ่นหลานเนี่ยนะคะ รุ่นนั้นนี่คงจะ ไม่รู้ค่ะ จะเป็นยังไง ตอนนี้ใกล้เลือกตั้งแล้ว จะเลือกอะไรอะไรยังไงกันเข้ามาก็ไม่รู้เนี่ย ก็ว่ากันไปค่ะ เขาก็ไม่ได้มาอะไรกับประชาชน แต่ตอนนี้หาเสียงเขาไหว้ได้ ไหว้แม้กระทั่งขอทานก็ไหว้นะ ถ้าเขาไปเลือกตั้งได้เขาเป็นคนไทย รับรองมือไม้อ่อน เดี๋ยวเราก็จะได้มีคนมา ดิฉันเบื่อนะ เข้ามาบ้านดิฉันนะ ไม่ต้องหรอก คุณประกาศของคุณไป ถึงเวลาเราก็ไปเลือก แต่มันต้องเข้าถึงบ้านประชาชน ต้องมาอะไร ขี้เกียจต้อนรับ มาบอกตรง คือไม่ได้ว่าแอนตี้นะการเมืองอะไรหรอก ชอบที่จะมีการเลือกตั้งดิฉันชอบ ดิฉันไปแน่ๆ แต่ฉันจะเลือกใครเรื่องของฉันเนาะ ก็ไม่ต้องเข้ามาแล้ว เข้าไปใช้สิทธิ์ ดิฉันต้องไปใช้สิทธิ์อยู่แล้ว อยู่อย่างนี้ อยู่บ้านเฉยๆนี่ก็ใช้สิทธิ์ค่ะ ทุกคนก็ต้องไปใช้สิทธิ์เนาะ อย่าเสียสิทธิ์ มันมีกลโกงเยอะแยะในการ ขั้นตอนพวกนี้นะคะ แต่ก็เราก็ต้องไม่เสียสิทธิ์เราไง เดี๋ยวเราจะไปเลือกตั้งด้วยกันเนาะ ใช่ไหม 15 พฤษภาหรือ 14 พฤษภา 15 ใช่ไหม ไม่รู้จำไม่ได้ 14 หรือ 15 นี่แหละเนาะ ไปเลือกตั้งกันค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ที่ติดตามทั้งใหม่และเก่านะคะ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอพรพระให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุข เดินทางไปไหนโดยสวัสดิภาพ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย